เพื่อสองต้นนี้แม่ง
ระยะประมาณสักเกือบ300 เมตร
ใหญ่เหลือเกิน
กูเจอตัวหนึ่งอ่ะประมาณสักเกือบ200 เมตร300 เมตร ไอ้เย็ดเข้
แม่ง
แม่งโค่นแบบร่วงต่อหน้าต่อตา
บังเปล่าวะ
บังไหมไม่ มึงไม่บัง แต่กูเห็นซอมบี้
ไม่ต้นไม้ที่ล้มไปอ่ะบังป่ะ
ไม่ ไอ้บังไอ้ต้นขวาบังแต่ต้นซ้ายไม่บัง
อ๋อกลายเป็น
กูตัดตรงนี้ด้วยอ่ะ
เพื่อการนี้
รอต้นใหญ่มาก
โคตรเถื่อนเลย
ทางแม่งบังเหลือเกิน
อืม
เอาไอ้เหี้ยบังเลยทีเดียว
<laughs>
โอ้ยเหี้ยแม่ง
กิ่ง กิ่งไม่ล้ม
ตกมาทางขวาไอ้เหี้ยเอ้ยจบ
ทีนี้มายืนตรงนี้เลยเห็นปะวะ
เออต้องมายืนตรงนี้
ไอ้เหี้ย
เออ
เอ้ยแต่ว่าต้องไปข้างหลังไปข้างหลังแล้วก็
ไหน กูว่ามุมนี้ไม่ work ต้องมุมเดิมอะ work
มาเดินขึ้นไปบนถนนอีกทีนึงอ่ะ
เนี่ยเดินขึ้นมาตรงนี้เออแล้วก็มาอยู่ตรงนี้แต่ตรงนี้มันมุมสูงเออตรงนี้ตรงนี้ตรง
ได้ เออนี่นี่เออ
โอ้โห
นี้ อ๋อ
แป๊บนะ
เห็นนะ
เห็น
โคนต้นไม้มันเดินละ
เกือบ300อ่ะเซตไป 300 แล้ว
3 200 เออมึงน่าจะ300แล้วพอดีอ่ะ
เชิด โอ้ยนิดเดียวเอง
โดนตรงไหนกูไม่เห็น
ไม่โดน เฉียดหัวไปหน่อยนึงไม่โดนไม่โดนมัน
แสดงว่ามันสูงไปใช่ไหม
สูงไป
แสดงว่าต้องไม่ต้องเผื่อเยอะ
ต้อง อาจจะต้องกดลงหน่อยนึงอ๋อมันเดินไปที่แถวกระสุนตกว่ะ
เออไม่ต้องเผื่อเยอะ ใช่ใช่มันได้ยินเสียงตัวก็คือมึงปรับ300แล้วมึงเล็งที่หัวพอดีแล้วป่ะหรือเผื่อ
ต้องกดลงมาหน่อย
ไม่มึง
กูเผื่อไปหน่อยเพราะว่ากลัวกระสุนมัน
ก็คือมึงเผื่องัดสูงขึ้นไปหน่อยนึงใช่ไหม
นิดนึงเออ
ไม่กูถึงบอกว่า200มัน 270 ไง270แล้วกระสุน5มันน่าจะพอดีกับ 300พอดี
ก็คือเฉียด หัวมันเลยอ่ะ เออ น่าจะเป็นไปได้
เออมึงลองเล็ง 300ไปเลย
ต้องลองใหม่ งั้นกูก็เอาเป๊ะๆตรงศูนย์มาเลยเนาะ
เออน่าจะพอดีถ้า270อะ
ให้มันลงมาหน่อยดีกว่าวะ
เสียงข้างข้างข้างตึกมุย
เห็นละ
ข้างตึกเห็นนะผู้ชาย300เมตรน่าจะพอดีอ่ะ อ่ะพร้อมแล้วยิง
เดี๋ยว
เฮ้ย โอ้โหล้มว่ะ
แตก
เย็ดเค
เหี้ยพอดีของจริง300 เมตร
โธ่มึง300คนแรกแล้วนะ
ไอ้เหี้ยแล้วเหรอ
300นะ300เมตร
<chuckles>
ให้สุจิตลอง
กูเก็บปืนก่อน
กูเอคอกเลยแหละ
ไอ้คูณ 4เท่ากันคูณ4เท่ากัน
เจ็ดก็
เออ
ของกู
เอ้ยไอ้สุจิตข้างตึกตรงเดียวกับที่มุยเลยผู้หญิง
เอ้ยผู้หญิง เนี่ย
320เมตรข้างตึกเลย
โอ้โห
เห็นนะ
เผื่อนิดนึง
มึงต้องเผื่อแล้วล่ะอันเนี้ย
เอออาจจะต้องเผื่อนิดนึง300 แล้วงัด
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ขึ้นนิดนึง
ขอทิ้งเป้ ให้พอได้หายใจ
เฮ้ยมึงนั่งยองๆยิงดิโอเคโอเคเดี๋ยวกูขยับให้
เฮ้ย
ไหนวะ
เหยียด
อ้าวไอ้เหี้ยไปแล้วเดินไปแล้วในข้างต้นไม้มึงไปทางขวากูไปทางขวากู
ต้นไม้อ่ะ
ตัดขวากูไปเลย
มึงอย่าไปทางขวาดู
ไปทางขวากูน่าจะเห็นมึงเดินเข้าไปอีกแล้ว ไอ้เหี้ยมันเดินหนีไปแล้วว่ะ
อืม
เหี้ยมันเดินหนี
ปันอยู่ไหนละ
โอ้ไม่เดิน
อ่ะอ่ะอ่ะ
นั่นมาแล้วมาแล้วไอ้สุจิตเห็นยัง
โอเคโอเค
330
ไหนวะ
อุ้ยโดน
แตกไหม
เรียบร้อยวะ
เรียบร้อยเข้าหัวเหมือนกันอะโธ
แยดโด
เฮ้คัดปอกโชว์
โอเค